ประวัติตปุสสะและภัลลิกะ อดีตชาติและความปรารถนา ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ อุบาสกทั้งสองนี้เกิดในสกุลหนึ่ง ในกรุงหังสวดี วันหนึ่งได้เข้าฟังธรรม ทำให้ได้เห็นพระพุทธเจ้า ทรงยกย่องอุบาสกสองคนไว้ ในตำแหน่งอุบาสก ด้านถึงสรณะเป็นคนแรก ทั้งสองเห็นแล้วจึงปรารถนาตำแหน่งนั้นบ้าง พยายามกระทำกุศลให้ยิ่งขึ้น ตายแล้วก็วนเวียนตายเกิดอยู่ในสวรรค์และมนุษย์สิ้นแสนกัป ชาติล่าสุดทั้งสองท่านมาเกิดในเรือน กฎุมพี มีอาชีพทำการค้าในอสิตัญชนคร ก่อนที่พระโพธิสัตว์ของพวกเราจะทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ พี่ชายคนโตมีชื่อว่าตปุสสะ น้องชายชื่อภัลลิกะ ทั้งสองอยู่ครองเรือนด้วยการเทียมเกวียนห้าร้อยเล่ม ออกไปทำการค้าตามเมืองต่างๆ ครั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วแปดสัปดาห์ ทรงเสวยมุติสุขอยู่ในสัปดาห์ที่แปดที่ต้นเกต พ่อค้าทั้งสองได้นำเกวียนสินค้าห้าร้อยเล่มผ่านมายังสถานที่นั้น อดีตมารดาช่วยให้พบพระพุทธเจ้า ท่านว่ามารดาของทั้งสองคนตายแล้วเกิดเป็นเทวดาอยู่ในบริเวณนั้น ติดต่อกันห้าชาติ เทวดานั้นคิดว่าบัดนี้พระพุทธเจ้าควรจะได้รับพระกายาหาร เพราะต่อจากวันนี้ไป พระองค์จะไม่มีพระกายาหารแล้ว บุตรของเราก็กำลังไปทางที่ประทับนั้น วันนี้บุตรทั้งสองของเราควรได้ถวายบิณฑบาตแด่พระองค์ ครั้นพ่อค้าทั้งสองเดินทางมาถึงยังบริเวณที่ประทับ เทวดาจึงใช้เทวานุภาพทำให้โคที่เกียมถึงห้าร้อยเล่มหยุด ไม่อาจไปต่อได้ พ่อค้าพี่น้องสองและบริวารพูดกันว่านี่เกิดอะไรขึ้น พากันตรวจดูสาเหตุก็ไม่พบเหตุใดๆ เทวดานั้นทราบว่าเขาทั้งสองคนลำบาก จึงแปลงกายเข้าไปหา แล้วบอกกับท่านทั้งสองนั้นว่า เราคือเทวดา ในอดีตชาติท่านทั้งสองก็เคยเป็นบุตรเป็นลูกหลานเรา บัดนี้มีพระสาวกที่ทรงคุณญานุภาพอยู่อีกทางฝั่งหนึ่ง พระกายาหารของท่านก็ใกล้จะหมดแล้ว ท่านทั้งสอง เอาภัตตาหารนั้นไปถวายท่านเถิด ตปุสสะและภัลลิกะ จึงทำตามคำสั่งของเทวดานั้น ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูวัดปฏิบัติหลังตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตลำดับนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์ นำบาตรที่ทำด้วยหินสี่ใบ เข้าถวายแด่พระองค์แล้วกราบทูลว่าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับสัตตุผงและสัตตุก้อนด้วยบาตรนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าขอผลเป็นอันมากจงสำเร็จแก่ท่านเถิดแล้วทรงอธิษฐานบาตรด้วยฤทธิ์รวมให้เป็นบาตรใบเดียวเท่านั้น พ่อค้าทั้งสองนำข้าวสัตตุผงและสัตตุก้อนใส่ในบาตรของพระองค์ครั้นเสวยอาหารเสร็จทั้งสองได้ถวายน้ำถวายบังคมแล้วนั่งที่ อันเหมาะสม ประกาศตนถึงสรณะสองเป็นคู่แรก พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เขาทั้งสองในเวลาจบเทศนา เขาทั้งสองตั้งอยู่ในสรณะ คือเปล่งวาจาถึงพระพุทธเจ้าและพระธรรมทั้งสองด้วยคำว่า พระพุทธเจ้าข้าข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองนี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระธรรม ว่าเป็นสรณะขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงจำข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปตปุสสะและภัลลิกะสองคนนี้เป็นอุบาสกกล่าวอ้างพระพุทธรัตนะและพระธรรมรัตนะเป็นคู่แรกในโลกเรียกว่าเทววาจิกะอุบาสก แล้วได้เกศาแปดเส้นไปบูชา หลังจากนั้นทั้งสองถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าพวกตนจะไปสู่นครของตนแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์โปรดประทานเจดีย์สำหรับบูชาแก่พวกข้าพระองค์เถิด พระพุทธเจ้าทรงเอาพระหัตถ์ขวาลูบพระเศียรแล้วประทานเส้นพระเกศาธาตุแปดเส้นแก่เขาทั้งสองพวกเขาวางพระเกศาธาตุไว้ในผอบทองคำนำไปสู่นครของตนถึงแล้วจัดบรรจุไว้ที่ประตูของอสิตัญชนคร ท่านว่าในวันอุบาสถจะมีรัศมีสีนิลเป็นออกมาจากพระเจดีย์ในกาลต่อมา ครั้งพระพุทธเจ้าอยู่ที่พระเชตวัน ทรงยกย่องอุบาสกทั้งสองว่าเป็นเลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายผู้ถึงสรณะก่อนคำคมท้ายเล่มแท้จริงคนเราไม่ควรเสียดายชีวิตบางครั้งก็ต้องกล้าหาญทำกิจที่ผู้กล้าจะพึงทำเมื่อยังเสียดายชีวิตก็ไม่ควรหาญกล้าทำกิจที่ผู้กล้าเขาทำกัน